สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับสเก็ตฟุตบอลนะครับในช่วงดึกๆแบบนี้นะครับโอ้โหเพิ่งจบไปเมื่อกี้เองนะครับสำหรับฟุตบอลทีมชาติไทยนะผมโอ้โหได้แชมป์นะครับเป็นเจ้าอาเซียนแล้วนะครับผมครองอาเซียนนะผมไทยเจ้าอินโดนีเซียเนี่ยส่งท้ายครับสองประตูต่อสองแชมป์สมัยที่หกพอดีนะครับผมโอ้โห ช้างศึกครับผมทีมชาติไทยเนี่ยตามหลังศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับในครึ่งแรกนะผมก่อนครึ่งหลังเนี่ยเร่งเครื่องได้นะครับสองประตูจากอดิศักดิ์ไกรสอนและสารัชอยู่เย็นครับแซงนำสองประตูต่อหนึ่งแต่สิบนาทีสุดท้ายเนี่ยอินโดนีเซียตามตีเสมอได้สำเร็จนะผมเกมจบที่สองประตูต่อสองสกอร์รวมสองนัดครับไทยชนะหกประตูต่อสองครองเจ้าบัลลังก์อาเซียนเป็นสมัยที่หกเรียบร้อยแล้วนะครับผม ฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup นะผม สองพันยี่สิบ รอบชิงชนะเลิศนัดที่สองนะครับวันเสาร์ที่หนึ่งก็คือวันนี้นะครับที่สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์ ไทยนี่คือเล่นได้อย่างสุดยอดสุดมันจริงๆนะเมื่อกี้โอ้โหมีการ rotation นักเตะเพียบนะครับผมเปลี่ยนเอ่อเอ่อเอาอดิศักดิ์ไกรสอนลงมาแทนนะผมแทนธีรศิลป์แดงดานะครับผมแล้วก็ทำประตูได้นะฮะโอ้โหมีการ rotation ได้อย่างสุดยอดจริงๆนะครับสำหรับทีมชาติไทย ก็มีการคว้าแชมป์เป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นอะไรที่มาโน่โพกิ้งภูมิใจมากๆครับที่เป็นเกียรติมากครับที่ได้มาคุมทีมชาติไทยในชุดนี้นะผมหวังว่าจะเป็นอนาคตอันสดใสและเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับสำหรับทีมชาติไทยของเรานะครับฝากเป็นกำลังใจต่อไปนะครับตอนนี้ก็เป็นเจ้าอาเซียนแล้วนะครับ แชมป์เก่าเวียดนามก็เขี่ยตกรอบเรียบร้อยนะฮะโอ้โหอันนี้ก็มาชนะแบบสมศักดิ์ศรีจริงๆครับขอบคุณครับฝันดีสำหรับคืนนี้นะครับสำหรับทีมชาติไทยของเรานะครับสวัสดีครับ